อัคคิมีอัคคิมีสาม อัคคิมีสามหนึ่งราราคะคิ สองโทสะคิ สามโมหะคิ อัคคิมีหมายถึงไฟ อัคคิหมายถึงไฟซึ่งเป็นของร้อนโดยธรรมชาติอาจเผาผลาญสิ่งต่างๆให้ย่อยยับไปได้ในที่นี้ท่านหมายถึงกิเลสเป็นไฟเพราะเป็น เพราะเป็นสภาพเผา เพราะเป็นสภาพเผาลุนจิตลุนจิตให้เราร้อนมีสามกองคือหนึ่งราคะคิไฟคือราคะหมายถึงภัยกิเลสที่มีความกำหนดยินดีความตัด ความติดใจความพอใจในกามเป็นตัวคอยเผาพลานจิตให้ฟุ้งซ่าน ให้ฟุ้งซ่านร้านหาสิ่งเหล่านี้ตามความปรารถนาของตนเป็นเหตุให้จิตเศร้าหมองเพราะมัวคิด หมกมุ่น อยู่แต่ในอารมณ์ในอยู่แต่ในกามารมณ์ สองโทสัคคิ ภัยคือโทสะหมายถึงไฟกิเลสที่มีความโกรธความขัดเคืองความไม่พอใจในสิ่งที่ตนไม่ชอบใจเป็นตัวคอยเผาผลาญจิตให้รุ่นร้อนเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้จิต ให้จิตหงุดหงิด ให้จิตหงุดหงิดเป็นเหตุให้จิตหงุดหงิดฉุนเฉียวเราร้อนด้วยการหาทาง ด้วยการหาทางทำตอบให้สมกับความแค้นที่เขาทำไว้กับตัว สามโมหคิ โมหคิไฟคือโมหะหมายถึงไฟกิเลสที่มีความหลงความรู้ไม่จริงหลงเห็นผิดเช่น หลงเห็นผิดเช่นเป็นชอบ หลงเห็นผิดเป็นชอบเป็นหมอกมาร เป็นหมอกมารปิดกั้นสติปัญญาให้ ให้มืดมน ผู้ถูกไฟโมหะครอบงำ ประกอบนำจิตยอมไม่อาจมองเห็นความเป็นจริงได้แม้พบความลำบากก็ยังลงหัวหัวปักหัวปั๊ม หัวปักหัวปั๊มถลำกายใจจนยากทายทอน ยากทายยากทายทอน เป็นเหตุให้มีจิตเศร้าหมอง อัตถะ สาม คือทิฏฐธัมมิกัตถะ หนึ่งทิฏฐธรรมิกัตถะสองสัมปารายิกัตถะสามปรมัตถะ อัตถะหมายถึงประโยชน์ได้แก่ผลที่ได้ ตามต้องการสิ่งที่เป็นผลดีหรือเป็นคุณเหตุที่ทำ เหตุที่ทำแล้วได้รับผลเป็นประโยชน์มีสามประการคือหนึ่งทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ในภพนี้หมายถึงประโยชน์ที่จะ ประโยชน์ที่จะพึงได้รับในปัจจุบันความสุขในปัจจุบันที่เห็นผลทันตา ในชาตินี้เช่นสุขจากการมีทรัพย์ เช่นสุขจากการมีทรัพย์ ใช้จ่ายทรัพย์ไม่ ไม่เป็นหนี้และทำงาน ที่ไม่มีโทษซึ่งความสุขเหล่านี้เป็นผลมาจากการทำเหตุคือขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตตามกำลังของศีลธรรม สอง สัมปรายิกัตถะประโยชน์ให้ภพหน้าหมายถึงประโยชน์ที่ให้ผลในภพชาติหน้าความสุขคันเลย คันเลยตาเห็น ความสุขคันเลยตาเห็นเป็นประโยชน์ที่นอกจากทำให้ชีวิตในปัจจุบันมีค่าแล้วยังส่งผล เอ่อยังส่ง เอ่อยังส่งผลให้เป็นลักษณะประการที่จะได้มนุษย์สมบัติหรือสวรรค์สมบัติอีกด้วยซึ่งสมบัติเหล่านี้เป็นผลมาจากการทำเหตุคือมีศรัทธาสิ่ง การเสียสละและปัญหาสามปรมัตถะ ประโยชน์อย่างยิ่งหมายถึงประโยชน์อย่างสูงสุดคือพระนิพพานอันเป็นความสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืนเพราะเป็นภาวะที่สุดพ้นจากกิเลสและของทุกข์ทั้งมวลซึ่งนิพพานเป็นสุขนี้เป็นผลมาจากการทำเหตุคือการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด